สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับหลักหน่วยล่างสูตรที่ 3 เนาะ ก็จะเป็นสูตรสุดท้ายของหลักหน่วยล่าง สูตรนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมด 3 ตัวเนาะ ก่อนที่จะพาไปเฮ็ดไปทำ มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรนี้ก็จะมีอยู่ว่า เอาหลัก 10 ล่าง และหลักหน่วยล่างของงวดล่าสุดเนาะ บวกกัน บวกกันได้ผลลัพธ์ที่เท่าไหร่ ก็ไปบวกค่าคงที่เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 5 จะได้เลขทั้งหมด 3 ตัวหน่วยล่างเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลย อย่างงวดนี้ผลรางวัลออกอยู่ที่ 30 เนาะ 3 บวก 0 ก็ได้ 3 3 บวกค่าคงที่ 2 ก็ได้ 5 3 บวกค่าคงที่ 3 ก็ได้ 6 3 บวกค่าคงที่ 5 ก็ได้ 8 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 16 ก็เข้าอยู่ที่เลข 6 ในหลักหน่วย ต่อไปผลรางวัลเลขล่างงวดนี้ออกอยู่ที่ 16 1 กับ 6 บวกกันได้ 7 7 บวกค่าคงที่ 2 ได้ 9 7 บวกค่าคงที่ 3 ก็ได้ 0 7 บวกค่าคงที่ 5 ก็ได้ 2 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 62 หลักหน่วยล่างคือเลข 2 ก็เข้ามาเลข 2 ต่อไป 6 กับ 2 บวกกันได้ 8 8 บวกค่าคงที่ 2 ก็ได้ 0 8 บวกค่าคงที่ 3 ก็ได้ 1 8 บวกค่าคงที่ 5 ก็ได้ 3 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 11 หลักหน่วยล่างคือเลข 1 ก็เข้าอีกงวดหนึ่ง ต่อไป1บวก1เท่ากับ2 2บวกค่าคงที่2ก็ได้4 2บวกค่าคงที่3ก็ได้5 2บวกค่าคงที่5ก็ได้7ผลรางวัลงวดนี้ออกอยู่ที่6 7ก็เข้าหลักหน่วย7ก็เข้าอีกเป็นงวดที่4สำหรับสูตรสุดท้ายนี่ถือว่าน้อยตัวมากๆเนาะสำหรับหลักหน่วยล่าง คือเป็นเลข3ตัวเนาะอันนี้ก็จะเขียนว่า4งวดติด เลข3ตัวในหลักหน่วยล่างถือว่าสุดที่สุดก็คือ กว่าจะได้สูตรนี้มานี่โอ้โหคิดค้นกันนี่สุดยอดเลย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า งวดนี้จะเป็นงวดที่5หรือเปล่าสำหรับงวดวันที่1กันยา66เนาะก่อนที่ก็มาพาก็มาเบิ่งเลยว่า เลข3ตัวหน่วยล่างของงวดที่ของสูตรที่3เนาะมีเลขอะไรบ้าง6บวก7ก็ได้13ก็จะเอาเลข3มาบวกกับค่าคงที่3บวก2ก็ได้5 3บวก3ได้6 3บวก5ก็ได้8สรุปว่าหลักหน่วยล่างของสูตรที่3เด่น3ตัวเนาะก็อยู่ที่เลข5เลข6แล้วก็เลข8สูตรสุดท้ายจัดไปงามๆ3ตัว ก็จะเป็นประมาณนี้5 6 8ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมด3สูตรเนาะชนกัน3ตัว ก็เขียนเป็นเด่นก็ได้เด่น3ตัว มีเลขอะไรบ้างมีเด่น3ตัวไหมไม่น่าจะมีไม่มี3ตัวอ่ะเป็น2ตัวแล้วกันตัวแรกเป็นเลข9เลข9ตัวที่2คือเลข1ตัวที่3คือเลข6 อีกตัวหนึ่งมีบอ ไม่มีสรุปว่า เด่น ชน3สูตรก็จะมีเลข9เลข1แล้วก็เลข6เนาะ ส่วนรองที่เทียบ3สูตรก็จะมีตั้งแต่เลข3เลข3เลข7เลข5แล้วก็เลข8ทั้งหมดเนาะ ถ้าจะดูชน3สูตรอย่างนี้มันดูเยอะเกิน ก็ แนะนำให้ไปดูแต่ละสูตรได้เลยว่า สูตร1สูตร2สูตร3พี่น้องมักสูตรใดก็ไปเลือกเอาเนาะหรือว่าจะดู3สูตรชนตัวไหน ชน3ตัวอยู่ที่เลข9เลข1เลข6เนาะหรือถ้าจะเอาตัวรองมันก็จะเยอะไปก็ ให้ไปพิจารณาเอาเนาะแต่ว่าถ้าจะชน ใน3สูตรก็จะมีนี่แหละมีเลข9เลข1เลข6เท่าที่ดูตอนนี้คือมีเลข9กับเลข1ที่มาแรงเนาะสำหรับ เลขล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลัก10หรือหลักหน่วยเนาะตามที่เฮ็ดมาแล้ว9กับ1คือมาแรงมากเนาะ ฝากพี่น้องไปคิดพิจารณาเบิ่ง ตามที่ทำมาเนาะก็เด่นที่สุดมีแค่2ตัวนี้ เลข9เลข1จะมีมาให้เห็นใน เลขล่างในงวดวันที่1กันยาหรือเปล่าเนาะ สุดท้ายนี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าหรือใหม่เนาะหรือติดตามเราอยู่แล้วหรือว่าติดตามใหม่ ขอบคุณทุกท่านทุก คนที่เป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง ก็ขอให้ท่านผู้ชม ถูกหวยรวยๆกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ